มาจ้ามาจ้า อิหล่าพามาเข้าครัวอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดไข่ดองน้ำปลาจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยว่าอิหล่าสิเฮ็ดจั่งใดซะแน่ ต่อไปเฮาก็จะมาแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันนะจ้ะ อันนี้หล่าเอาไปล้างน้ำสะอาดมาแล้วเด้อจ้ะ มาบัดทีนี้ ฟองที่สอง ฟองที่สามจ้ะ แยกไข่ขาวออกจากกันเรียบร้อยทั้งหมดแปดฟองนะจ้าวันนี้จ้ะเฮาละลายน้ำตาลปี๊บเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เฮาก็ใส่ กระเทียมซอยจ้ะพริกซอยลงไปจ้ะ หอมแดงซอยจ้ะ คลุกเข้าคนให้เข้ากันจ้ะ ไข่แดงที่เราแยกไว้จ้ะ ใส่นางลงไปเลยแบบนี้จ้ะ แบบนี้ให้สนิทเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปแช่ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พี่น้องวันนี้หล่าพากินพามากิน ไข่ดองน้ำปลาจ้า นี่ ก่อนที่สิไปเมืองอิหล่าพากินเป็นกำลังใจให้หล่าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อิหล่านำเด้อจ้า สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอิหล่าแต่ละมื้อแต่ละคลิปเด้อมาที่นี่เฮาไปเจอกันเลยจ้าเรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า ไข่ดองน้ำปลาจ้ะเห็นว่าน่ากินบ่จ้ะ สีสันสุดยอด นี่ ครั้งแรกครั้งแรกเทื่อแรกเลยจ้ะในการลองกิน ลองเฮ็ดแล้วก็มาลองกิน แซ่บๆนำกันจ้ะ อืม รสชาติดีจ้ะ หวานเค็มเผ็ดมัน รสชาติดีจ้ะ แซ่บดีอ่ะ แซ่บนำกันจ้ะ อืม เอากระเทียมใส่น้ำ ฉ่ำขนาดจ้ะ อืม มันมัน มันหอม อืม เห็นปะ เยิ้มๆมีทั้งพริกกระเทียม แซ่บ อืม น้ำมันก็แซ่บจ้ะ พริกใส่ กระเทียมหอมแดงใส่ แซ่บ ราดน้ำเข้าไปอีกนิดนึง อืม ฉ่ำๆน้ำกันเด้อ อืม อืม ให้ทั้งหมดแปดฟองจ้ะ อืม เห็นปะ เนี่ย มันจะเป็นเยิ้มๆแบบนี้จ้ะ หอม แซ่บ บ่คาวมันมัน อืมใส่พริกไป อืมกระเทียมหอมแดงไปจ้ะ อืม นี่แซ่บพร้อม เอาเลยเด้อ อืม แซ่บ คำละฟองคำละฟองเลย ถูกใจมากๆ นี่จ้ะ เห็นบ่โคตรฉ่ำเลยแซ่บ รสชาติมันจะแบบ มีทั้งเค็มทั้งหวาน เผ็ดนะ แล้วก็มันนะทุกอย่างนี่แซ่บมันมันมันนัวมันนัวแบบมันๆไหมจ้ะรสชาติดีนะ ไข่ดองน้ำปลา สุดยอดเลยอ่ะกินนำกันจ้ะ โอ้ นึกถึงอัน ไข่เค็มไหมจ้ะไข่แดงมันไหมนี่แหละคล้ายๆกันเลยแต่ว่าไข่ดองน้ำปลานี่จะรสชาติดีกว่า ไข่แดงอ่ะจะคล้ายๆกันเลยจ้ะ นี่นะเยิ้มๆ อ้ามกินนำกันเด้อ เมื่อละจ้ะมันก็เหลือแต่น้ำกับเครื่องมันเนาะ แซ่บหอมดีจ้ะมันถ้าผู้ใดสนใจอิหล่ามีวิธีเฮ็ดให้เมืองเด้ออยู่ต้นคลิปเด้อไข่ดองน้ำปลาจ้ะคลิปนี้อิหล่าก็ไปแล้วเด้อสวัสดีจ้า